สวัสดีครับทุกคน วันนี้พามาอัปเดตนะครับ ต้นทุเรียนหมอนทองเสียบยอดนะครับ ที่ซื้อมา ในราคา50 บาทนะครับ ซื้อมา ต้นไม่สมบูรณ์นะครับ นะต้นก็จะเป็นโรคนิดนึงนะครับเรา ซื้อมาในราคาถูกนะครับตอนนี้ก็ ผ่านไป27 วันครับเราลงตั้งแต่วันที่1 สิงหาคมนะครับ ตอนนี้ก็ ผ่านไป27 วันนะครับ ก็ยอดก็แตกไปเรื่อยๆนะครับ ยอดนี้ก็ แตก ครับ อันนี้ก็ยาวขึ้นเยอะครับนี่ครับอันนี้ นะครับยาวขึ้นเยอะอันนี้ก็แตก อันนี้ก็แตกนะครับ27 วันครับนะ แต่แรกๆก็มาก็ ใบนะครับ ใบไหม้ใบจุด นะครับแล้วก็ผมก็มีตัดทิ้งบ้างนะครับ นี่ก็ผ่านไป27 วัน นะครับปลูกอยู่ข้างกำแพงนะครับ สภาพก็อย่างนี้ครับนะ ก็สวยดีครับนะครับเราก็จะรอดูไปเรื่อยๆว่ามันจะรอดไม่รอดนะครับ ทุเรียนหมอนทองเสียบยอด50 บาท นะครับ การเปลี่ยนแปลงก็ ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับนะ ก็รดน้ำผม อาจจะไม่เหมือนใครก็รดด้วย EM ครับ EM ผสมกากน้ำตาลนะครับรด นะครับ ทุกเช้านะครับถ้าฝนตกเราก็ไม่ได้รดนะครับ ถ้าฝนไม่ตกเราก็รดนะครับทุกเช้า รดด้วย EM ครับ EM ผสมกากน้ำตาล นะฮะ ทุกเช้าครับรด การเปลี่ยนแปลงก็ดูดีครับนะฮะเดี๋ยวเราจะดูไปเรื่อยๆว่ามันจะ รอดไม่รอดนะครับ คลิปนี้ก็โอเคงั้น คราวหน้ามาอัปเดตกันใหม่นะครับสวัสดีครับ